มีความสุขได้แค่เพียงคุณมี TOYOTA FORTUNER คันนี้คันเดียวเท่านั้น
I'll make 'em say yeah. I like it, like it like that. I'll make 'em say yeah. I like it, like it like that. I'll make 'em say yeah.
มาเริ่มกันเลยนะคะว่า TOYOTA FORTUNER คันนี้นะคะจะมอบความสุขความสะดวกสบายนะคะให้กับคุณลูกค้าแฟนเพจแฟนคลับของเรายังไงบ้างนะคะสำหรับคันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า เครื่อง สามพัน รุ่น V นั่นเองนะคะขับเคลื่อนสองล้อนะคะเราไปดูกันเลยนะคะว่าจะสวยงามขนาดไหนทั้งภายนอกและภายในค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับคันนี้ TOYOTA FORTUNER โฉมหน้าแชมป์ของเราเป็นรุ่น MIDNIGHT Shine นั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้เป็นรุ่น Minor Change แล้วนะคะไฟหน้าของเขานะคะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะสวยงามและลงตัวมากๆเลยทีเดียวนะคะต่อไปด้านข้างนะคะตามมาด้วยล้อนะคะโอ้โหนะคะไม่ว่าจะเป็นแม็กเป็นยางนะคะยางใหม่พร้อมใช้งานนะคะดอกยางจัดเต็มมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะด้านข้างนะคะก็จะมีในส่วนของบันไดทางขึ้นเรียบร้อยตกแต่งมาด้วยนะคะสติกเกอร์ ที อาร์ ดี Sportivo นั่นเองนะคะกระจกข้างก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะเบ้ามือมือจับก็ตกแต่งมาด้วยโครเมียมเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะด้านบนนะคะก็มีในส่วนของราวจับนะคะเพื่อที่จะบรรทุกสิ่งของนะคะให้สำหรับครอบครัวที่พร้อมจะท่องเที่ยวนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านในนะคะเพราะว่าออปชั่นเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ มาต่อกันที่ภายในของ TOYOTA FORTUNER คันนี้กันเลยค่ะมาดูในส่วนของภายในนะคะก็จะเป็นสีดำทั้งคันนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอนโซลหน้านะคะหรือว่าในส่วนของพวงมาลัยหรือว่าในส่วนของแผงประตูนะคะที่สำคัญก็ตกแต่งมาด้วยลายไม้นะคะสวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะอ่ะมาต่อกันเลยนะคะน้องน้ำจะแนะนำในส่วนของอุปกรณ์นะคะที่เชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะคะ speakerphone นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวิธีการนะคะทำยังไงบ้างค่ะ เรามาต่อกันเลยค่ะเรามาเริ่มที่คันนี้นะคะพวงมาลัยนะคะเป็นแบบ multifunction นั่นเองนะคะมีปุ่ม speakerphone นะคะรับสายวางสายนะคะเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยนะคะนี่ค่ะสังเกตง่ายๆแล้วเราจะทำยังไงนะคะเชื่อมต่อยังไงทำยังไงได้บ้างนะคะง่ายๆเลยนะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหนึ่งเครื่องนะคะ นี่จ้ะสำหรับโทรศัพท์ของน้องน้ำนะคะรุ่นนี้นะคะเป็น iPhone แปด Plus นะคะเชื่อมต่อง่ายๆเลยนะคะไปที่เมนูนะคะ สำหรับหน้าจอนะคะคันนี้เป็นหน้าจอระบบสัมผัสนั่นเองนะคะเราก็กดเข้าไปนะคะในส่วนของเมนูไปที่แก้ไขแล้วก็ตั้งค่านะคะไปที่การตั้งค่าบลูทูธนั่นเองนะคะกดเข้าไปเลยนะคะเป็นระบบสัมผัสนะคะคันนี้นะคะน้ำเชื่อมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะเชื่อมต่ออยู่นะคะตอนนี้นะคะ เราก็สามารถนะคะถ้าใครโทรเข้ามานะคะรับสายกดรับสายตรงนี้ได้เลยนะคะหรือถ้าเราอยากจะโทรออกนะคะก็สามารถกดโทรออกได้เลยนะคะหรือว่าเราสามารถกดเบอร์โทรตรงนี้ได้เลยนะคะนี่จ้ะแป้นนะคะอ่าโทรได้เลยโทรศัพท์เราก็วางไว้ที่แป้นวางปกตินะคะกดได้เลยนะคะรับสายวางสายได้เลยนะคะหรือว่านะคะเราจะฟังวิทยุนะคะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะเราก็สามารถเปิดนะคะที่โทรศัพท์ เราได้เลยนะคะไปที่ YouTube นะคะอยากฟังเพลงอะไรนะคะเลือกได้เลยนะคะนี่นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาฟังกัน ว้าวเชื่อมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เพลงเพราะไหมคะเพลงเพราะเพราะนะคะง่ายๆนะคะด้วยโทรศัพท์ของเราเองนะคะไม่ต้องซื้อซีดีนะคะแผ่นซีดีมาใส่ให้ลำบากไม่ต้องเลื่อนหาช่องวิทยุให้ลำบากนะคะคนข้างๆนะคะตุ๊กตาหน้ารถของเรานะคะสามารถเลือกเพลงให้คนขับฟังอย่างสบายใจได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะในส่วนของเบาะนะคะก็สามารถปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะนี่ค่ะเลื่อนไปด้านหลังนะคะก็สามารถใช้นิ้วดันไปด้านหลังได้เลยนะคะหรือจะเลื่อนมาด้านหน้านะคะนี่ก็ดันมาด้านหน้าได้เลยนะคะจะปรับในส่วนของนะคะเบาะให้ยกสูงขึ้นนะคะหรือว่าพนักพิงนะคะก็สามารถกดได้เลยนะคะนี่ในส่วนของพนักพิงนะคะเป็นในส่วนของระบบไฟฟ้านะคะเบาะทั้ง ฝั่งคนขับนะคะแล้วก็ผู้โดยสารนะคะที่สำคัญคันนี้นะคะเป็นเบาะผ้าสีดำนั่นเองนะคะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ มาต่อกันที่ในส่วนของเบาะนะคะด้านหลังนะคะก็คือชั้นที่สองของเรานั่นเองนะคะเบาะด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะกว้างขวางสะดวกสบายเช่นเดียวกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของเบาะตอนที่สามด้านหลังกันค่ะ เรามาต่อกันที่ด้านท้ายเลยนะคะด้านท้ายหรือว่าที่นั่งนะคะตอนที่สามนั่นเองนะคะเรามาดูกันว่าภายในนะคะสามารถนะคะนั่งได้นะคะกว้างขวางหรือว่าสามารถเก็บของได้เยอะแยะมากมายขนาดไหนนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับที่นั่งตอนที่สามของเรานะคะ ถ้าเกิดนะคะคุณลูกค้านะคะไม่ได้ต้องการใช้งานในส่วนของเบาะนั่งนะคะ ก็สามารถพับเก็บไว้ได้เลยนะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะ เก็บไว้ได้แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆนะคะ ตรงนี้ก็สามารถวางของนะคะ วางอุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถจักรยานนะคะ หรือว่าอุปกรณ์กีฬาต่างๆ ได้แบบเยอะมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ ที่รักในการเดินทางนะคะ รักในการท่องเที่ยวนะคะ TOYOTA FORTUNER คันนี้นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ TOYOTA FORTUNER คันนี้นะคะน้องน้ำบอกแล้วว่าเป็นรถครอบครัวนะคะ ที่เหมาะสมกับทุกคนมากๆเลย เพียงแค่มี TOYOTA FORTUNER คันนี้นะคะ คุณครอบครัวของคุณก็สามารถมีความสุขได้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟังก์ชันด้านหน้านะคะ รับสายวางสายเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ เปิดบลูทูธฟังเพลงนะคะ จากโทรศัพท์ได้เลยนะคะ หรือว่าความกว้างขวางความจุในส่วนของรถนะคะ ไปกันทั้งครอบครัวนะคะ ไปกันหลายคนไม่ว่าจะเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ หรือว่าแก๊งเพื่อนนะคะ TOYOTA FORTUNER คันนี้นะคะ ตอบโจทย์ให้กับทุกๆคนทุกๆครอบครัวและทุกๆแก๊งแน่นอนนะคะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า เครื่อง สามพัน วี ขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ ราคาเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ยังไม่พอนะคะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ จากเสรีไทยรถสวย แล้วก็จากน้องน้ำนะคะ ที่จะมอบให้นะคะ ลูกค้าทุกๆคนนะคะ ที่รีบโทรเข้ามานะคะสำหรับตอนนี้เวลานี้นะคะ รับฟรีไปเลยนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ นาน หนึ่ง ปีนั่นเองนะคะ และสิทธิพิเศษโปรโมชั่นต่างๆอีกมากมายนะคะ อยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่ามีเยอะขนาดไหนนะคะ รีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์น้องน้ำ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งตองแปด ค่ะ อย่าช้านะคะ น้องน้ำรออยู่ค่ะ
But every time that I play my tune, I'll make 'em say yeah. I like it, like it like that.